สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เป็นสุขที่ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ <coughs> เมฆสวยมื้อนี้ แสงแดด ยังไม่มีแดดเพราะว่าเมฆเยอะมาก นี่ค่ะบรรยากาศทุ่งนา หน้าแล้ง <coughs> มันก็แล้งอีหลีนี่ แล้งคักๆ แล้งแบบว่า ไม่มียอดหญ้าเลยนะคะ บรรยากาศ กำลังเดินไปสวนค่ะ <coughs> เดินไปสวนรดน้ำต้นไม้ หลังจากเสร็จจากงานฌาปนกิจ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยเก็บของ นี่จ้ะ <coughs> กำลังจะเดินไปรดน้ำต้นไม้นู่นละจ้ะ อีก 200 เมตร ต่างออกกำลังกาย ชีวิตหลังการเก็บเกี่ยวกะเท่านี้ละจ้ะ เดินไปเดินมา รดน้ำต้นไม้ อนาคตก็จะประมาณว่าให้มีสวนผลไม้ไว้เก็บขายเล็กๆน้อยๆ บั้นปลายชีวิตก็คงจะอาศัยลูกละมั้ง <laughs> สิได้อาศัยบ่ดู ลูกผู้ชาย ลูกชายเดียว บ่หำเคี้ยวก็เป็นบ้า ลูกชายหล้าบ่เป็นบ้าก็หำเคี้ยว คือพ่อมันละติเนาะ นี่จ้า เดินชมบรรยากาศไปด้วยกัน นี่ก็สวนมันจ้ะ สวนมันสำปะหลัง บ่แม่นของข้าน้อยดอก ของอา <coughs> พุ้น สวนข้าน้อย ต้นดู่ตั้งเทอเลออยู่ นี่เป็นทางขึ้นมา ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายต้องเดิน เดินออกกำลังกายบ้าง เนี่ย มันเพิ่นกำลังงาม นี่จ้ะ จะมีถนนสี่เลนตัดผ่าน บริเวณตรงนี้แหละ ตรงหลังต้นไม้นี่แหละจ้ะ ตัดตรงหัวนาพอดี นี่ ตรงต้นไม้เยอะๆนะ มันจะเป็นหัวนา หัวไร่พอดี มันจะเป็นถนนสี่เลนตัดผ่านจากบึงกาฬมา นี่สวนของข้าน้อย หน้าแล้ง อิหยังก็เป็นแล้งๆ โอ้ ต้นไม้ข่อยก็แล้งเพราะต้นไม้ บรรยากาศดี ออกซิเจนเยอะ <sighs> ออกซิเจนเต็มปอดดี เดี๋ยวจะป่ายูคากับป่ายูคาเพิ่น ชมบรรยากาศ บ่อปลาดุกเหมือนเดิม มะเขือกำลังงาม เลิศ กำลังงามจ้ะ ปลูกไว้ น้ำหมักจะทำเอง เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวพามาชมสวนอีก อาจจะพาไปชมสวนทางอื่น <laughs> เพราะว่าสวนเอาของก็ได้แค่นี้ละจ้ะ ดินมันบ่ดี พยายามอยู่ กำลังพยายามปรับสภาพดิน ใช้ขี้หมู แล้วก็ดินเน่า นี่ ปั๊มน้ำ รดน้ำต้นไม้ ขอเวลา ขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณที่มารับชม บ๊ายบายจ้า